สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง วิสาขามหาอุบาสิกา ตอนสุเมธายอดนารี ดิฉันเข้าอยู่ประจำอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์แปดประการ ตลอดดิถีที่สิบสี่ สิบห้า และดิถีที่แปดแห่งปัก และตลอดปาฏิหาริยปัก ดิฉันสำรวมแล้วในศีลทุกเมื่อ ข้าแต่พระฤาษี ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอบุตรจงเกิดเถิด เมื่อดิฉันกล่าวคำเท็จ ขอศีรษะของดิฉันจงแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง มีสัจวาจาที่พระนางสุเมธาเทวี กล่าวไว้ในสุรุจิชาดกว่า ดิฉันเข้าอยู่ประจำอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์แปดประการ ตลอดดิถีที่สิบสี่ สิบห้า และดิถีที่แปดแห่งปัก และตลอดปฏิหาริยปัก ดิฉันสำรวมแล้วในศีลทุกเมื่อ ข้าแต่พระฤาษี ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอบุตรจงเกิดเถิด เมื่อดิฉันกล่าวคำเท็จ ขอศีรษะของดิฉันจงแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง การที่สามีภรรยาจะให้กำเนิดบุตรหรือธิดาที่จะเป็นอภิชาติบุตร มาเป็นลูกแก้ว ลูกยอดกตัญญู เพื่อเชิดชูวงศ์ตระกูลให้สูงขึ้นนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเกิดขึ้นได้ง่ายๆ เพราะอายตนะหรือกรรมระหว่างพ่อแม่และลูก ต้องใกล้เคียงกัน บางครั้งพ่อแม่มีบุญมาก แต่ผู้มีบุญมากที่สมควรจะได้มาเกิดยังไม่มี พ่อแม่นั้นจึงยังไม่สมสามารถมีลูกได้ ดังนั้นตั้งแต่สมัยโบราณ เรามักจะได้ยินหรือได้เห็นสตรีที่ยากอยากจะมีลูก ไปทำพิธีบวงสรวงบ้าง อ้อนวอนขอกับเจ้าพ่อเจ้าแม่บ้าง เซ่นไหว้ผีสางเทวดา ด้วยวิธีการต่างๆบ้างเป็นต้น สำหรับผู้มีปัญญาทั้งหลาย หากปรารถนาบุตร ท่านจะรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ และอ้อนวอนต่อเทวดา โดยหลักคืออ้างถึงบุญที่ตนได้ทำไว้ดีแล้ว ถึงคราวก่อนได้เล่าเกี่ยวกับ นรการเทพบุตรผู้มีบุญมาก ผู้เหมาะสมที่จะมาเป็นพระโอรสของพระนางสุเมธา และพระเจ้าสุรุจิมหาราช ถึงขนาดพระอินทร์ต้องอัญเชิญให้ลงมาเกิดในเมืองมนุษย์ เทพบุตรนพการ เป็นเทพที่สั่งสมบุญไว้มาก ในภพชาติก่อนที่จะมาอุบัติเป็นเทวดานั้น ท่านเกิดเป็นชาวนาผู้มีฐานะดี อาศัยอยู่ในกรุงพาราณสี ครั้งหนึ่ง ตัวท่านและบิดาของท่าน เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เกิดความเลื่อมใสได้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้า ให้ไปฉันภัตตาหารที่บ้าน ได้สร้างบรรณศาลาด้วยไม้มะเดื่อ และสร้างสถานที่สำหรับจงกรม แล้วกราบนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้า ให้อยู่จำพรรษาที่บรรณศาลาหลังนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นว่าพ่อลูกคู่นี้เป็นผู้มีความเลื่อมใสไม่คลอนแคลน จึงตกลงอยู่จำพรรษาในบรรณศาลาแห่งนั้น เพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้กับสองพ่อลูกผู้ใจบุญ ครั้นออกพรรษาแล้ว สองพ่อลูกได้ร่วมกันถวายผ้าไตรจีวรผืนใหม่ แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ปีต่อมาพระปัจเจกพุทธเจ้า องค์ใหม่มาโปรดสองพ่อลูกอีก ก็ได้รับนิมนต์ให้อยู่จำพรรษาเช่นกัน นับเป็นความโชคดีของสองพ่อลูก ที่มีพระปัจเจกพุทธเจ้าหมุนเวียนกันมา เป็นเนื้อนาบุญถึงเจ็ดองค์ และด้วยบุญนั้นทำให้ทั้งสองได้ไปบังเกิดในภพดาวดึงส์เสวยทิพยสมบัติ กลับไปมาอยู่ในกามาวจรภูมิทั้งหกชั้น เป็นเวลายาวนานถึงหลายหมื่นปีทิพย์ ท้าวสักกะตระหนักดีว่าเทพบุตรทั้งสอง มีบุญมาก จึงเสด็จไปที่วิมานของ นรการเทพบุตรผู้เคยเป็นลูกชายของเทพบุตร ที่มีวิมาน อยู่เคียงข้างกัน พระองค์ได้ตรัสเชื้อเชิญว่าดูก่อน ท่าน ผู้นิรทุกข์บัดนี้ ผู้มีบุญปรารถนาบุตร ขอเชิญท่านจุติไปเกิดในมนุษย์โลกเถิด เทพบุตรปฏิเสธว่า ข้าแต่มหาราช โลกมนุษย์สกปรก มหาชน ที่อยู่ในโลกมนุษย์ ต่างทำบุญเพื่อปรารถนาเทวโลก บัดนี้ข้าพระองค์ได้เสวยทิพยสมบัติแล้ว ข้าพระองค์จะลงไปเกิดในโลกมนุษย์อีกทำไม พระอินทร์ทรงเล่าถึงความปรารถนาของบุตร ของพระนาง สุเมธาแล้วทรงเกลี้ยกล่อมว่า หากท่านเสียสละเพื่อเรา ย่อมไปเกิดเป็นมนุษย์ เราจะให้ท่านได้บริโภคสมบัติที่เคย บริโภคในเทวโลก และจะให้ท่าน อยู่ในปราสาทแก้วสูง ยี่สิบห้าโยชน์ เมื่อประการเทพบุตรพิจารณาเห็นความดีของพระนางสุเมธา และรางวัลที่พระอินทร์ทรงมอบให้ ก็ยอมตกลงทันที จากนั้นพระอินทร์ก็แปลงเพศเป็นฤาษีเสด็จไปอุทยานของพระเจ้า สุรุจิได้เสด็จจงกรมในอากาศเหนือสตรี ทั้งหนึ่งหมื่นหกพันนาง และตรัสว่า อาตมา จะให้โอรสผู้ประเสริฐแก่ผู้ใดดีหนอ สตรีทั้งหมดต่างรับประนมมือวิงวอนว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ โปรดให้แก่ดิฉันเถิด ท้าวสักกะตรัสว่าอาตมาภาพจะให้โอรส แก่สตรีผู้มีศีล พวกเธอมีศีลอย่างไร มีอัตระอย่างไรหรือ สตรีหนึ่งหมื่นหกพันนางได้ฟังเช่นนั้น ก็พากันหมดหวัง ต่างลดมือลงหมดกล่าวว่า ถ้าพระคุณเจ้าปรารถนาจะให้แก่สตรี ผู้มีศีล เชิญไปสู่สำนักของพระนางสุเมธาเถิด พระอินทร์เหาะไปประทับยืนอยู่ตรงช่องพระแตร ปรากฏกายให้อัครมเหสีได้ทัศนา พระนางสุเมธาตรัสว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญได้ยินว่าพระคุณเจ้าจะให้โอรสผู้ประเสริฐแก่สตรีผู้มีศีล เป็นความจริงหรือพระเจ้าข้า หากเป็นเช่นนั้นจริง ขอพระคุณเจ้าโปรดให้แก่ดิฉันเถิด เพราะดิฉันเป็นหญิงที่รักษาศีล พระอินทร์ทรงถามว่า ศีลของพระนางเป็นอย่างไร โปรดบอกอาตมาด้วยเถิด ถ้าอาตมาภาพพอใจ อาตมาภาพจะถวายพระโอรสผู้ประเสริฐให้ พระนางตอบด้วยความองอาจว่า ถ้าเช่นนั้น เชิญพระคุณเจ้าได้โปรดฟังเถิด ดิฉันถูกเชิญมาเป็นพระอัครมเหสีคนแรก ของพระเจ้าสุรุจิ ตลอดเวลาหมื่นปี ข้าแต่ท่านพราหมณ์ ดิฉันนั้นไม่เคยล่วงเกิน พระเจ้าสุรุจิด้วยกายวาจาหรือใจ ทั้งในที่แจ้งหรือในที่ลับ แต่ข้าข้าแต่พระฤาษีด้วยการกล่าวคำสัตย์จริงนี้ ขอบุตรจงมาเกิดเถิด หากดิฉันกล่าวคำเท็จ ขอศีรษะของดิฉันจงแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง ข้าแต่ท่านฤาษี ดิฉันเป็นที่พอใจของพระภัสดาพระชนนี และพระชนกของพระพระภัสดา ก็เป็นที่รักของดิฉัน ท่านเหล่านั้นทรงแนะนำดิฉันตลอดเวลาที่พระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ ดิฉันนั้นยินดีในความไม่เบียดเบียน มีปกติประพฤติธรรมบำรุงท่านเหล่านั้นโดยเคารพ ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ข้าแต่ฤาษี ด้วยการกล่าวคำสัตย์จริงนี้ ขอบุตรจงมาเกิดเถิด ข้าแต่ท่านฤาษี ความริษยาหรือความโกรธในสตรีผู้เป็นราชเทวีร่วมกัน หนึ่งหมื่นหกพันพระนาง ไม่เคยเกิดแก่ดิฉันเลย ดิฉันอนุเคราะห์หญิงเหล่านั้น เหมือนอนุเคราะห์ตนฉะนั้น ดิฉันเลี้ยงดูทาสกรรมกร และชนเหล่าอื่น ผู้เหมาะสมกับหน้าที่ ดิฉันมีฝ่ามืออันชุ่มด้วยบุญ อุปถากบำรุงสมณพราหมณ์ และให้ท่านให้ทานแก่ยาจกวณิพกเหล่าอื่น ได้ให้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าวและน้ำทุกเมื่อ ดิฉันเข้าอยู่ประจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการตลอดดิถีที่สิบสี่ สิบห้า และดิถีที่แปดแห่งปักษ์ และตลอดวาริหาริยปักษ์ ดิฉันสำรวมแล้วในศีลทุกเมื่อ ข้าแต่พระฤาษีด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอบุตรจงเกิดขึ้นเถิด หากดิฉันกล่าวคำเท็จ ขอศีรษะของดิฉันจงแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง เราจะเห็นว่าการอ้อนวอนเพื่อขอบุตรของผู้มีบุญมีปัญญานั้น ท่านเองเอาบุญในตัวที่เกิดจากการทำความดี เช่น ได้ให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา อ้างเอาความบริสุทธิ์กายวาจาใจ ของตนที่ได้ประพฤติมา ไม่ใช่ไม่ได้ทำความดี แต่อ้อนวอนอย่างเดียว อย่างนั้นไม่สำเร็จหากทำบุญแล้ว ตั้งความปรารถนาอย่างนี้ ทำถูกหลักวิชา ส่วนพระนางสุเมธา จะสมปรารถนาหรืออย่างไร เราจะต้องติดตามศึกษากันในครั้งต่อไป ครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ